สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผม นี่นะครับ เครื่องตัดหญ้า2จังหวะครับ MARUYAMA ครับ นี่ MBC411U ใช้มาระยะเลยครับ2 ปีย่างเข้าปีที่3แล้วนะ นี่ครับ ยังแวววับเหมือนเดิมนะ โคตรแวว <laughs> ผมซื้อมาตัดหญ้าเนี่ยนะครับเนี่ยสวนหญ้าสวนทุเรียนเนี่ยครับเตือนไม่ให้รกเด็ดขาดครับ ใช้งานเป็นยังไงครับ สุดยอดครับ หลายคนก็ถามทำไมไม่ซื้อบาจิต้าตัวสีเขียวนะ ไปซื้อแล้วครับ มันไม่มีมันหมด เขาแนะนำมา MARUYAMA ผมก็ดูมานานแล้วแหละ MARUYAMA เนี่ยเขาซื้อแบรนด์มาเครื่องตัวเดียวกันคาบูตัวเดียวกันหมดครับเหมือนกันทุกอย่าง เนื่องจากเขาเปลี่ยนค่ายครับ ยกค่ายมา MARUYAMA แล้วผมก็เลยจัด MARUYAMA ทำไมถึงชอบ MARUYAMA ครับ สีครับ ผมสีแดงครับวันอาทิตย์สีแดงครับ สีมันได้ครับ สวย แต่ถ้าบาจิต้าเนี่ยเป็นสีเขียว สีเขียวแต่ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ถ้าซื้อเดี๋ยวนี้นะ มันต้อง MARUYAMA แล้ว เพราะว่าบาจิต้าเขาไม่ผลิตแล้วครับเขาขายแบรนด์ให้ MARUYAMA แล้ว ซื้อมา8,500ให้อะไรมั่งครับ มาดูกัน 1สายสะพายแบบบ่าเดียวนะ ไม่ใช่บ่าคู่นะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นบ่าคู่นะของบาจิต้าแต่ว่า MARUYAMA เป็นบ่าเดียวไม่ได้ใช้นะครับ ผมไปซื้อบ่าคู่มา บ่าคู่เนี่ยมันจะสบายกว่าบ่าเดียวผมไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้2หกเหลี่ยม2ตัวครับหกเหลี่ยม2ตัว3ผสมน้ำมัน2ทีนะครับ แล้วก็4ไอใบตัดหญ้าของ Made in Japan นะผมไม่ได้เอามาอยู่ที่บ้าน นี่มารีวิวในสวนทุเรียน นี่ครับทรงแตกต่างจากทั่วไปยังไงก็คือแฮนด์ครับแฮนด์เครื่องตัดหญ้าแตกต่างจากทั่วไปก็คือผมเปลี่ยนแฮนด์ใหม่นี่ครับทรงมันจะดูยังไงดูวะดูไกลๆครับ ทรงจะใหญ่สูงนี่ถ้าเดิมๆมันแค่นี้ แต่ถ้าตัวใหม่มันจะยาวหน่อย ดีกว่ายังไงนะครับ ถ้าตัวเล็กนะผมแนะนำเป็นตัวนี้เลย ติดมากับเครื่องเลยเอาตัวนี้ไปเลยครับ แต่ถ้าตัวใหญ่ๆ80โล70กว่าโลเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้ จังหวะสวิงแบบนี้สวิงนะสมมติเราเห็นอยู่มือนี้นะเนี่ยสวิงดูครับปื๊ดปื๊ดมันจะได้ยาวกว่า เพราะว่าเราตัวใหญ่ มันจะหลบขาให้เราเนี่ยครับถ้าเดิมๆใหญ่อยู่นี้ นี่เห็นไหม <laughs> เยอะไหมผมว่าเยอะนะห่างมาเยอะเลยครับนี่ ผมซื้อในราคา170กว่าบาทนี่แหละครับตัวนี้ต้องมาเจาะเองนะ เจาะซ้ายแล้วก็เจาะฝา นี่เจาะเอง เอาสว่านเจาะง่ายๆครับแล้วก็ตั้ง ใครชอบยาวหรือชอบกว้างก็ หาเอง นี่ ประมาณนี้ คาบูก็เหมือนบาจิต้าเนี่ยครับแต่ว่าไม่ได้ตีโลโก้นะตัวนี้ผมซื้อมาแรกๆแต่ถ้าตัวใหม่ๆเก่าๆเนี่ย เขาจะตีโลโก้บาจิต้าเลยแต่ตัวนี้ไม่ได้ตีครับมันก็เหมือนกันนะครับตีไม่ตีก็ใช้งานเหมือนกันประหยัดน้ำมันเหมือนกันครับถ้าตัวแท้นะ ทำไมผมใช้ตัวแท้เหรอเมื่อก่อนใช้ตัวจีนนะครับของจีน ผมซื้อในราคา 2,000 กว่าบาท มาตัดตัวแท้นะน้ำมันห่างกันเลยครับประหยัดน้ำมันมากครับตัวแท้เนี่ย ปุกนึงครับผมตัดหมดเนี่ยยังไม่หมดเลยครับเนี่ยลิตรกว่า เนี่ยตัดหมดเนี่ยยังไม่หมดลิตรเลย นี่ยังเหลือเยอะเลย 2ที่เปลี่ยนใหม่ก็คือ ตัวยึดตรงนี้ครับนี่ครับนี่ ผมเปลี่ยนใหม่ เมื่อก่อนจะอยู่ตรงนี้ผมก็เลยเปลี่ยนมันทั้งดุ้นเลยมันจะยึดตรงนี้ด้วย นี่ครับยึดตรงนี้ เมื่อก่อนมันจะไม่ยึดมันจะ เครื่องแล้วก็เพลาเนี่ยมันจะไม่มีตัวยึดมันจะหนับที่เครื่องอย่างเดียวแล้วตัวนี้มันจะไปไวครับ ตัวนี้เนี่ยครับเดี๋ยวแกะให้ดูกัน นี่แกะเลย รีวิวให้จัดเต็มไปเลย นี่ครับ นี่ครับธรรมดามันอยู่อย่างนี้ แล้วมันยังไงนะครับ มันจะตรงนี้มันจะไปไว ผมก็เลยลงทุนมา60 บาทครับซื้อตัวนี้ใหม่แล้วก็ตัวนี้มันจะประคองเพลาไง มันจะประคองเพลาใช้การใช้งานเนี่ยจะยื่นยาวกว่า จะยื่นอายุการใช้งานในตัวนี้มันจะไม่ต้องเสื่อมไง มันจะอยู่ได้นานแล้วก็ถอดตัวนี้ออก ธรรมดาอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ แข็งครับเนี่ย มันจะประคองหมดเลย ซื้อตัวนี้มาทั้งชุดนะ60 บาทครับ60 บาทไอ้ตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวนี้ได้60 บาทลงทุน60 บาทแต่ ดีกว่าไปเปลี่ยนตัวนี้นะหลายร้อยแหละครับไอ้เพลาตัวนี้ 2,000 กว่านะ ของแท้นะครับ 2,000 กว่าเลยแหละไม่ถูกนะแพงนะครับตัวนี้เฉพาะไอ้ก้านตรงนี้ 2,000 กว่าโคตรแพงเลยครับ นี่ครับ ใครมีเครื่องตัดหญ้ารุ่นบาจิต้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมแนะนำให้เปลี่ยนในตัวนี้ดีกว่า ดีกว่าให้มัน ยึดแต่ตัวนี้มันจะเสียไวนะ ผมก็มีเคยใช้ตัวบาจิต้าตัวแท้เหมือนกันยืมเข้ามานะ ทำไมมันคลุกคลักคลุกคลักเนี่ยครับเป็นเพราะว่าไอ้นี่แหละครับ ไอ้นี่แหละครับหลวม ผมก็เลยถ้าเราซื้อตัวแท้เนี่ยผมก็เลยจัดแบบนี้ดีกว่ามันจะยื่นอายุการใช้งานดีกว่า นี่ครับ ประกับคันเร่งก็นุ่มๆครับเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่นะ ตัดเยอะไม่เยอะครับสายคันเร่งขาดอ่ะผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ครับนี่นุ่มเหมือนเดิมครับตั้งระบบใหม่มุมนุ่มๆนิ่มเลย นี่ เหมือนครับเหมือนบาจิต้าทุกอย่างเหมือนเป๊ะเลย ใครหาอยู่ก็จัดได้ แล้วก็มาที่เพลาหน้า เฟืองหน้านี่ครับมันหมุนทั้งดุ้นเลยนะ หมุนทั้งดุ้นคือใบตัดหญ้าใหม่นะผมเพิ่งถอยมาครับ ผมถอยมาในราคา60 บาทนะ 1.6 ครับหนามากตัวนี้ครับเหล็ก SK5 เหมือนเดิมครับแข็งโป๊ก โดนหินอะไรไม่มีดุ้งครับไม่ต้องตีครับตัวนี้ได้มาแล้วแบรนด์นี้สุดยอด ใครอยากดูรีวิวถามมาครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู นี่ครับผมก็อาจจะรีวิวทุกครั้งเดี๋ยวทำคลิปอาจจะรีวิวให้ดูนะเวลาอัดยังไงแบบง่ายๆสไตล์ผมเองนะ ครับ นี่ตัวบังเศษหินเศษทรายก็นิดเดียวครับฝ่ามือนึงก็ช่วยได้นะผมไม่ถอดครับ ช่วยได้ช่วยได้แข็งมากครับเมื่อก่อนผมเปลี่ยนเป็นตัวหนานะตัวใหม่แตกครับต้องกลับมาใส่ตัวเก่าอีกแล้วมันแข็งจริงๆครับ แข็งมากๆนี่ครับทรง ดูทรงครับนี่ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะ ไปดูกันครับนี่เรียวๆกันเลย จัดไปครับ สตาร์ทเครื่องให้ฟังกันเลย นี่ ดูนะมันจะแป๊ดสมคันล่ำลือไหมมันจะแรงไหมเห็นเขาบอกว่าแรงนะแรงจริงครับ หนึ่งครับ ยกโช้คขึ้นเปิดก๊อกน้ำมันนะเปิดก๊อกน้ำมันเปิดสวิตช์ครับปึ๊บ สตาร์ท นิ่งกริบครับ เห็นไหมครับ slow นิ่งกริบ แป้ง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 ครับเอกลักษณ์ของเขานะ เอกลักษณ์ของเขาเลยแป้งแป้งเนี่ยครับ วัยรุ่นชอบผมใครชอบไม่ชอบผมชอบครับวัยรุ่น เนี่ยมันจะเป๊ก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  เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดูนะครับ เบิ้ลให้ดูนะ พอโชคลงแล้วก็ เบิ้ลเลยครับ เห็นไหมครับ ควันออกมาเป็นลูกๆครับ นี่ครับ ฟันออกมาเป็นลูกๆครับ สุดยอด สตาร์ทง่ายครับ เดี๋ยวสตาร์ทดูอีกทีนึง สตาร์ทง่ายครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บ เปิดดักน้ำมันแล้วก็ ปุ๊บทีเดียวติดครับ แต่ ยังไงนะครับเดี๋ยวเครื่องก่อน แต่ถ้าตัวแท้นี่นะ ที่สตาร์ทมันจะหนักหน่อย มันจะไม่เหมือนตัวจีน ของจีนสตาร์ทเบาแต่ว่าถ้าตัวแท้เนี่ยจะเป็นลานหนักหมดเลย เป็นลานหนักเพราะว่ายังไงนะครับผมก็ มันต้องกระตุกเยอะนะปึ๊บเนี่ยต้องใช้กำลังเยอะนี่ครับดูนะเนี่ยปึ๊บเนี่ย ดูนะต้องกระตุกแบบนี้นะครับทีเดียวนะปึ๊บให้มัน ปึ๊บ แต่ถ้าตัวปลอมนะถ้าตัวจีนนะมันจะกระตุกนิดเดียวก็ติดแล้วแต่ถ้าตัวแท้ต้องกระตุกเยอะปึ๊บแบบนี้ครับ มันต้องใช้แรงเยอะ ต้องใช้แรงเยอะ ข้อเสียนะ สตาร์ทยากนิดนึงแต่ผมสตาร์ททุกวันไง ใช้ทุกวันมันก็ชินมือไปแล้วเพราะว่ายังไงนะครับอ๋ออย่าลืมนะปิดก๊อกน้ำมันทุกครั้งนะปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับ แต่ถ้าใครใช้ทุกวันก็ชินมือครับกระตุกธรรมดาแต่ถ้าคนไม่เคยใช้ก็ต้องใช้แรงนิดนึง ของหน้าผมนะกระตุกจนนี่แตกหมดนะครับเมื่อก่อนนะ ต้องใช้จังหวะของเขานะจังหวะของเขาเนี่ย ก็เลยมันชินมือไปเองนะครับ ก็ลองหากันดูครับ MARUYAMA ราคาก็ไม่แตกต่างไม่ถึง 9,000 หรอกครับ บางที่ก็ 9,000 8 9,000 ประมาณนี้แหละครับผมได้มา 8,500 ใครหาอยู่ก็จะได้ครับผมนำเหนือเลยครับ MARUYAMA ใครหาอยู่จัดได้เลย โอเคครับประมาณนี้ใครอยากดูแบบไหนคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวจะได้ดูเรื่อยๆครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ